ซื้อเข้ามาเพื่อเป็นผอ.โรงพยาบาลคนต่อไปหรือเปล่า กับข่าวลือหนาหูว่าเจ้าตัวจะขอย้ายกลับไปเล่นในลีกบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่ง แต่วันนี้เขากลับมาลงเล่น เก้าสิบ นาทีเต็มได้แล้ว เฟริโก้ เคียซ่า สวัสดีครับท่านผู้ชม ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นนักสู้ ไม่ว่าจะเป็นนักมวยที่ต่อสู้บนผืนผ้าใบ หรือแม้กระทั่งนักฟุตบอลนะครับ ที่ต่อสู้บนสังเวียนผืนสนามหญ้า ผมเชื่อว่ากว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จ พวกเขาเหล่านั้นนะครับต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย เชกเช่นกับนักเตะคนสำคัญของหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราอีกคนหนึ่ง ซึ่งแน่นอนนะครับกุนซืออาร์เนอร์สล็อตรวมถึงสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราก็ได้ไปคว้าตัวเขา มาร่วมทีม นักเตะคนที่ผมกำลังพูดถึงนะครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ก็คือเจ้าเฟริโก้ เคียซ่านั่นเองนะครับซึ่งลิเวอร์พูลก็คว้าตัวเขามาร่วมทีมด้วยราคาค่าตัวเพียงแค่ สิบจุดเก้า ล้านปอนด์นะครับท่านผู้ชมแน่นอนเราก็เซ็นสัญญากันยาวไปถึงปี สองพันยี่สิบแปด นะครับหลายคนบอกว่าลิเวอร์พูลของพวกเราปิดดีลนี้ได้ของดีราคาถูกนะฮะท่านผู้ชมครับย้อนกลับไปเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมแน่นอนนะครับนักเตะรายนี้เรียกได้ว่าณตอนนั้นนะครับท่านผู้ชมเป็นดาวดังดาวเด่นนะครับของทีมยูเวนตุสยักษ์ใหญ่แห่งเกาโชซีเรียรวมถึงทีมชาติอิตาลีด้วยเขาเป็นกำลังสำคัญนะครับพาทีมชาติอิตาลีนะครับคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโรในปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับและก็เป็นดาวดังดาวเด่น เรียกได้ว่า ฟอร์มแบบพุ่งปี๊ดมากๆนะครับท่านผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นนักเตะในระดับ world class เลยก็ว่าได้นะครับและก็ได้รับการคาดการณ์ว่านักเตะรายนี้ในอนาคตจะเป็นนักเตะระดับเรียกได้ว่าเบอร์ต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมครับซึ่งแน่นอนนะครับจากราคาประเมินในตอนนั้นด้วยฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงของเขานะฮะราคาค่าตัวของเขาพุ่งไปถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรเลยนะครับซึ่งทางฝั่งของอดีตต้นสังกัดของเขาอย่างยูเว่ก็บอกว่านักเตะรายนี้ไม่ได้มีไว้ขายนะครับไม่ว่าจะทุ่มเงินจำนวนเท่าไหร่ ในตอนนั้นนะครับยูเว่ก็ไม่ขายซึ่งลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับในยุคนั้นก็คือในยุคของกุนซือเจเกตคล็อป ก็ได้หมายตานักเตะรายนี้ไว้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าอย่างที่ยูเว่บอกนะครับว่าเขาไม่มีไว้ขายนะฮะหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราก็ได้ตั้ง ได้แต่ ตั้งตารอคอยนะฮะท่านผู้ชมสุดท้ายแล้วมันมาประสบช่องนะครับเมื่อทางฝั่งของมอตต้านะครับผู้จัดการทีมของยูเว่คนปัจจุบันนะครับท่านผู้ชมบอกว่าแน่นอนนักเตะรายนี้ไม่อยู่ในแผนในการทำทีมของเขาแล้วเขาก็โละเฟเรโก เคียซ่าออกจากพ้นทีมนะฮะท่านผู้ชมซึ่งแน่นอนนะครับเจ้าตัวก็ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับเรียกได้ว่าใหญ่มากๆนะฮะในปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือเอ็นไขว้หน้าเข่าขาดนะครับต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ โอ้เรียกได้ว่าเป็นแรมปีนะฮะท่านผู้ชมกว่าจะหายขาดกลับมาได้แต่แล้วนะครับหลังจากที่เขาหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาแล้วฟอร์มที่เคยเก่งกาจของเขานะฮะท่านผู้ชมมันได้กลับไปหายวับไปกับตานะครับเรียกได้ว่าฟอร์มของเขาเนี่ยสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงฟอร์มเก่งที่เคยแบบโอ้กระชากลากเลื้อยด้วยความเร็วยิงประตูด้วยความแม่นยำนะฮะถนัดทั้งสองเท้า เรียกได้ว่ามีโอกาสเป็นยิงยิงเป็นเข้าง้างเป็นเข้าอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมฟอร์มเก่งของเขามันได้หายไปจากตัวเขานะครับท่านผู้ชมแน่นอนสุดท้ายแล้วเขาก็พยายามดิ้นรนต่อสู้นะครับแต่ฟอร์มเก่งก็ยังไม่กลับมาแถมยังมีอาการเจ็บออดๆแอดแอดอีกนะครับท่านผู้ชมรบกวนอยู่แทบจะตลอดเวลาสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่มีอนาคตนะครับกับทีมยูเว่เป็นลิเวอร์พูลของพวกเราก็ไปคว้าตัวมาได้นะฮะท่านผู้ชมครับแน่นอนนะครับนะช่วงที่ เรียกว่าคว้าตัวเขามาร่วมทีมเนี่ยหลายคนที่เป็นแฟนเหล่าเดอะคล็อปก็คงจะอดนะฮะท่านผู้ชมเป็นห่วงไม่ได้ว่า ด้วย ในเรื่องของอาการบาดเจ็บของเขาที่มันติดตัวมาและที่สำคัญนะครับในช่วง pre-season เนี่ยเขาไม่ได้ซ้อมกับทีมเลยนะครับท่านผู้ชมเขาแยกไปซ้อมเป็นโปรแกรมส่วนตัวนะครับหลายคนก็อดที่จะเป็นห่วงไม่ได้นะครับว่าลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยจะซื้อนักเตะรายนี้มาเนี่ยเป็นผอ.โรงพยาบาลคนต่อไปต่อจากนาบีเกต้ารวมถึงเตียโกอาคันทาร่าหรือเปล่านะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งในช่วงต้นนะครับของการย้ายมาร่วมทีมกับลิเวอร์พูล อ่ะก็มันเหมือนดูนะครับเหมือนกับว่านะฮะ ไอ้คำว่าผอ.โรงพยาบาลเนี่ยมันเหมือนจะใกล้เคียงมากๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่านักเตะรายนี้ก็เจ็บนะฮะเจ็บออดๆแอดแอดนะครับหลายคนก็รอคอยเหลือเกินว่าเมื่อไหร่นะเจ้าตัวจะกลับมาลงสนามได้สักทีมาช่วยให้กับหงแดงลิเวอร์พูลได้สักทีนะครับเกมแล้วเกมเล่าเกมแล้วเกมเล่าก็ยังไม่เห็นนะฮะท่านผู้ชมนะก็ยังเงียบอยู่สำหรับนักเตะรายนี้นะครับจะมีแวบๆมาลงสนามเป็นตัวสำรองนะครับลงเล่นประมาณห้านาทีสิบนาทีนะครับแต่พอมาลงเล่นเสร็จแล้วก็เจ็บอีกนะครับท่านผู้ชมเจ็บซ้ำไปอีกนะฮะกุนซืออาร์เนอร์สล็อตบอกว่าเฟริโก้ เคียซ่ากลับมา นะร่วมซ้อมกับทีมได้แล้วแต่ก็ได้รับอาการบาดเจ็บป่วยนะฮะก็กลับไปพักอีกนะครับอาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนี้นะครับและก็ที่สำคัญนะครับมันก็มีข่าวลือค่อนข้างที่จะหนาหูมากๆนะครับในช่วงที่ผ่านมา บอกว่า นะฮะทางฝั่งของเฟริโก้ เคียซ่านะครับได้แจ้งกับลิเวอร์พูลบอกว่าจะย้ายกลับไปเล่นในลีกบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมบวกกับมีข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลของพวกเราจะตัดสินใจในการปล่อยยืมตัวเขาไปเล่นนะฮะเพื่อไปเรียกความฟิตนะครับกับทางฝั่งของ ยักษ์ใหญ่นะฮะหลายๆทีมจากกัลโช่ซีรีอานะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ซี มิลาน อินเตอร์มิลานนะครับนาโปลีแอตแลนตาซึ่งเจ้าตัวก็เนื้อหอมเหลือเกินนะครับนี่คือคือข่าวลือบวกกับในเรื่องของอาการบาดเจ็บของเจ้าตัวมันเป็นแบบนี้นะครับทำให้สถานการณ์ของเจ้าตัวเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ดีเอาซะเลยนะครับท่านผู้ชมซึ่งแน่นอนนะครับอย่างที่ COACH TUAN เล่าไปแล้วว่าหลายๆคนก็อยากเห็นฝีเท้าของเขานะครับนะมันจะสมความล่ำลือที่เขาเคยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในขณะนั้นหรือเปล่านะครับเมื่อมาสวมเสื้อลงเล่นให้กับสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราซึ่งมันก็มีคำถามนะครับวนอยู่ในหัวสุดท้ายแล้ว นักเตะรายนี้จะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมซื้อมาแล้วจะมาเป็นผอ.โรงพยาบาลซื้อมาแล้วจะมาเป็นเจ็บนะฮะ เหมือนกับทางฝั่งของอาตูเมโรนะฮะเพื่อนร่วมทีมยูเวนตุสหรือเปล่าอะไรประมาณนี้หลายคนก็ความคิดเตลิดเปิดเปิงไปค่อนข้างไกลทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่สุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมสิ่งที่มันเป็นคำถามนะครับเป็นความกังวลใจเป็นความเป็นห่วงนะฮะท่านผู้ชมมันได้ถูกลบเลือนออกไปหมดเลยนะครับนะแน่นอนการลงเล่นครบเก้าสิบนาทีเป็นเกมแรกของเขานะฮะท่านผู้ชมครับโดยกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับก็ตัดสินใจนะฮะในการที่จะมอบความไว้วางใจอันยิ่งใหญ่ของเขานะครับให้กับทางฝั่งของเฟริโก้ เคียซ่านะฮะท่านผู้ชมผมพูดเนี่ยผมน้ำตาแทบผมจะไหลนะฮะท่านผู้ชมมันรู้สึก มันมีความตื้นตันนะครับมันมีความดีใจกับนักเตะของพวกเราอย่างเฟริโก้ เคียซ่าที่ผ่านมานะท่านผู้ชมถ้าใครที่เป็นนักเตะใครที่เคยเล่นฟุตบอลผมเชื่อว่าถ้าใครที่ประสบปัญหาในเรื่องของการบาดเจ็บเล่นงานเนี่ยท่านผู้ชมแล้วก็กลับมาแต่ฟอร์มมันไม่สามารถที่จะเรียกความฟิตแล้วก็เรียกความมั่นใจกลับมาได้ฟอร์มเก่งมันไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ ทนทุกข์ทรมานอยู่พอสมควรเนาะท่านผู้ชมถ้าใครที่เป็นนักฟุตบอลผมก็เชื่อว่านักเตะของพวกเราอย่างเฟริโก้ เคียซ่าก็คงจะอยู่ในวังวนตรงนั้นนะฮะท่านผู้ชมเขาจะต้องดิ้นรนต่อสู้ใช้ mindset ใช้ความคิดของเขาในการที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร่างกายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอกาสนะฮะท่านผู้ชมแน่นอนเขาลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลมันเต็มไปด้วยนักเตะที่มีคุณภาพนะครับนะซึ่งเขาจะต้องพบประสบพบเจอนะครับนะหลายอย่างหลายประเด็นมากๆนะครับที่มันถาโถมก็ใส่ตัวเขาแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ใช้ mindset หรือว่าความคิดของเขาอันยอดเยี่ยมของเขานะครับความเป็นมืออาชีพของเขาเอาชนะฟันฝ่าแล้วก็รักษานะฮะร่างกายของตัวเองซุ่มซ้อมฟิตซ้อมอย่างตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นมากๆนะครับจนสุดท้ายแล้วเขาสามารถที่จะเรียกความฟิตกลับมาแล้วก็เอาชนะใจของ กุนซืออาร์เนอร์สล็อตได้เป็นที่สำเร็จนะฮะท่านผู้ชมโอ้โหผมนี่แบบสุดยอดตื้นตันปลื้มปริ่มนะฮะท่านผู้ชมมันมันเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆนะครับที่เราได้เห็นสิ่งที่นักเตะของพวกเราได้แสดงออกในสนามอย่างที่ COACH TUAN บอกว่าการเป็นนักสู้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะฮะกว่าที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันกับ ชีวิตของเฟริโก้ เคียซ่านะครับซึ่งสิ่งที่เขาแสดงออกในสนามนะครับในการออกสตาร์ท เก้าสิบ นาทีแรกของเขา COACH TUAN เปรียบเหมือนตัวเขาเนี่ยเป็นสัตว์ป่านะครับที่ถูกขังนะครับในกรงไว้ในป่าเป็นแรมปีนะท่านผู้ชมขังไว้ไม่ไม่ได้ออกไปไหนนะครับนะเมื่อเขาถูกปล่อยออกมานะครับนะสัตว์ป่าตัวนั้นมันได้พุ่งทะยานออกมาด้วยความกล้าหาญนะฮะท่านผู้ชมสิ่งที่เฟริโก้ เคียซ่าทำในสนามมันเป็นแบบนั้นเลยนะฮะท่านผู้ชมเขาพุ่งทะยานออกมาลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลของพวกเราเขาพล่านไปทั่วสนามนะครับอยู่ทางด้านซ้ายอยู่ตรงกลางและอยู่ทางด้านขวานะครับจังหวะในการมีส่วนร่วมกับสองประตูของลิเวอร์พูลของพวกเราถือว่าไม่ธรรมดานะฮะความขยันความกระหายของเขาเมื่อเขาเสียการครอบครองบอลเขาวิ่งเขาไล่เขา press นะฮะท่านผู้ชมเขาไม่ยอมปล่อยให้ผู้เล่นของ พี เอส วี ได้ครองบอลแล้วสุดท้ายแล้วความกระหายความทุ่มเทของเขามันก็ไม่ได้ฆ่าเขามันก็ตอบแทนเขาด้วยการโดนทำฟาวล์โดนรวบนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราได้จุดโทษและโคดี้กักโปก็ยิงประตูเข้าไปและลูกที่สองนะครับทางฝั่งของไอ้หนูเอเลียสก็ เก็บตกนะครับจากลูกยิงของเขานะฮะท่านผู้ชมแน่นอนนะครับนักเตะรายนี้ก็ได้รับการพูดถึงมากๆนะครับท่านผู้ชมครับสถิติของเขาจ่ายบอลสำเร็จนะครับ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมครับโอกาสในการยิงสองครั้งตรงกรอบสองครั้งเลย tackle นะครับเอาชนะ tackle ได้สี่นะครับจากห้านะฮะเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้สามในเจ็ดถือว่ามากที่สุดในสนามเรียกฟาวล์ได้สี่ครั้งนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โห ต้องบอกว่านะฮะหลายคนที่รอคอยนะคะนักเตะรายนี้เขาไม่ทำให้พวกเราผิดหวังนะครับท่านผู้ชมอ่ะก็เชื่อว่านะครับถ้าเขาได้รับโอกาสนะครับในการลงสนามเนี่ยเขาจะปล่อยของดีของเด็ดออกมานะฮะให้พวกเราเห็นนะฮะแน่นอนสิ่งที่พวกเราเห็นคือความกล้าเล่นนะครับการกระชากลากเลื้อยและที่สำคัญนะนักเตะรายนี้ง้างเป็นยิงท่านผู้ชมครับง้างเป็นยิงนะฮะเขามีสัญชาตญาณของความเป็นกองหน้าที่สูงมากๆนะครับและการยิงของเขา อาจจะยังไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไปตรงตัวผู้รักษาประตูนะครับแต่สิ่งที่มันสำคัญก็คือลูกยิงของเขามักจะตรงกรอบเสมอนะครับท่านผู้ชมเมื่อตรงกรอบเนี่ยอาจจะโดนผู้รักษาประตูทุบออกมาแล้วกองหน้าหรือกองกลางของพวกเราที่ยืนอยู่แถวๆนั้นก็จะไปเก็บตกนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะว่าลิเวอร์พูลของพวกเรามีโอกาสดีมากๆแหละที่ทางฝั่งของเฟริโก้ เคียซ่ากลับมาฟิตนะครับสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับเขาน่าจะเป็นตัวเลือกที่จะลงไปช่วยให้กับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับไม่ใช่เฉพาะเป็นทางเลือกนะครับในส่วนของโมซาลาห์ผมเชื่อว่านักเตะรายนี้เป็นนักเตะที่สารพัดประโยชน์สามารถโยกไปเล่นเป็น false nine ก็ได้นะครับเล่นเป็นกองกลางก็ได้เล่นเป็นหน้าตัวในทางด้านซ้ายทางด้านขวาก็ได้ แล้วแต่เลยนะครับมันก็จะเป็น option เป็นทางเลือกให้กับกุนซืออาร์เนอร์สล็อตได้เลือกใช้งานทำให้กองหน้าของพวกเราเนี่ยมีความอันตรายมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับนี่แหละคือสิ่งที่มันเป็นผลดีมากๆนะครับที่เขาสามารถที่จะกลับมาลงเล่น เก้าสิบ นาทีได้นะครับนะซึ่งเจ้าตัวนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอขอบคุณโค้ชนะครับแล้วก็ทีมงานที่ให้ผมลงเล่น เก้าสิบ นาทีส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ามันยอดเยี่ยมมากๆนะครับเพราะว่าผมต้องการมากจริงๆผมยังเชื่อมั่นว่าผมยังมีพื้นที่ที่จะพัฒนาได้อีกนะครับเรามีทีมที่ยอดเยี่ยมนะครับมันยากมากที่จะลงเล่นในทุกๆเกมแต่มันเป็นช่วงมันแต่มันเป็นเรื่องปกตินะครับนะผมก็ต้องการอยู่ที่นี่แหละนะครับผมไม่ไปไหนนะฮะลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมนะครับผมต้องการการท้าทายกับสโมสรที่นี่นะครับผมพร้อมที่จะเรียกว่า กับโอกาสในครั้งต่อๆไปนะครับที่โค้ชจะมอบให้นะฮะท่านผู้ชมผมกำลังเล่นกับผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมผมอยู่ในทีมที่ยอดเยี่ยมเรามีสมาธิในการแข่งขันในทุกๆเกมนะครับ เราอยากที่จะท้าชิงแชมป์ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคือความหมายสำคัญของพวกเราอันดับแรกเลยนะครับผมสนุกกับสโมสรแห่งนี้นะครับเพราะลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแน่นอนนะฮะแฟนบอลก็ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนี่คือคำพูดนะครับที่เขาทิ้งท้ายในการให้สัมภาษณ์นะครับล่าสุดหลังจากที่เขาลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีนะฮะท่านผู้ชมครับ